สวีดัสสวัสดีนะครับ ก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาในค่ายของ Toyota นะครับ New นะครับ Yaris นะครับปี 2017 นะครับ ตัวนี้ ยังไม่ได้เป็นเครื่อง a t i v นะครับก็โดยเคสนี้ลูกค้านะครับมีความประสงค์นะครับเอารถเข้ามาตรวจเช็ค กับช่างยูนะครับ ก็ได้ทำการตรวจเช็ค แล้วก็นัดวันกันเข้ามานะครับอันนี้ก็ ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับต้องกราบขอบคุณลูกค้าในพื้นที่นะครับที่ มาใช้บริการนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ โดยเคสนี้ลูกค้าแจ้งอาการคือ เปิดแอร์แอร์ไม่มีความเย็นนะครับประมาณนี้นะครับ ก็มาให้ช่างยูทำการตรวจเช็คนะครับ ก็พบปัญหาหลักๆนะครับ ตอนนี้คือ สารทำความเย็นในระบบนะครับที่ ไม่มีอยู่ในระบบเลยนะครับ ก็คือหาย 100%นะครับแน่นอนนะครับนี่นะครับ หายน้อยมากหายหมดเลยเนาะหายหมดเลยนะครับ ก็คือทั้ง low ทั้ง high 0 PSI นะครับ เกจปักเรียบร้อยเห็นไหมฮะปัก low ปัก high เรียบร้อยครับ อันนี้คือ คอมเพรสเซอร์จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าสารทำความเย็นในระบบต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ก็ เขาก็จะเป็น safety ของระบบของเขานะครับ บางคนก็สงสัยนะว่าพัดลมไม่ทำงานคอมไม่ทำงานปิดแอร์แล้วจะมีปัญหาเรื่องความร้อนไหมนะครับถ้ามอเตอร์ปกติก็คือจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเกริ่นนิดนึงครับ คือมอเตอร์ลูกค้าตัวเนี้ยเปลี่ยนมาเป็น น่าจะตัวที่ 3 นะครับแล้วก็ใส่เทียบมาครับ โดยรถไปเสียอยู่ต่างจังหวัดเห็นไหมฮะมีรอยยึดมาเห็นไหมน็อตยึด 3 ตัวนะครับ ใบพัดลมมีระยะห่างนะครับทำให้กินลมไม่แรงด้วยนะครับนี่นะครับ มีระยะห่างครับทำให้การ flow มันจะไม่ค่อย flow นะครับนี่ฮะ นิ้วสอดได้เลยนะครับ นิ้วสอดได้เลยนะนี่นะครับ จริงๆก็ควรปิดเครื่องแล้วก็สอดนะครับ เพราะว่า คือถ้าเราปิดแอร์นะครับ ปิดแอร์นะครับ หรือว่าน้ำยาไม่มีในระบบนะครับ คือพัดลมเขาจะรับคำสั่งอยู่ 2 อย่างคือ 1 จากระบบแอร์แล้วก็2นะครับจากเครื่องยนต์ครับ ถ้าสมมติปิดระบบแอร์นะครับ ก็ต้องรอคำสั่งจากของระบบเครื่องยนต์นะครับ หรือว่า coolant นะครับ ถึงค่าอุณหภูมิที่เขาตั้งไว้นะครับ พัดลมนั้นก็จะทำงานนะครับสมมุติว่าเขาตั้งไว้สัก 85 องศานะครับ ถึงจะสั่งให้พัดลมทำงานนะครับ พอความร้อนถึง 85 นะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ โบความร้อนลดลงครับ ต่ำลงมาสัก 80 ครับ พัดลมก็จะหยุด ก็ต้องรอเลี้ยงความร้อนไปถึง 85 พัดลมก็จะทำงานใหม่ เพราะงั้นนะครับ ถ้าแอร์ปิดหรือว่าน้ำยาแอร์หมดครับ ก็ไม่มีผลกับเครื่องยนต์นะครับถ้าพัดลมเดิมๆปกติใช้งานได้นะครับแต่ถ้าพัดลมเสียมีผลแน่นอนครับ ก็แนะนำครับพัดลมนะครับ ถ้า พัดลมตัวเดียวครับแนะนำเป็นแท้เท่านั้นนะครับเพราะว่า2ตัวครับมันเป็นไปได้ยากครับที่จะเสียพร้อมกันแต่ว่าตัวเดียวเนี่ยคือ เสียตัวเดียวนี่คือจบเลยนะครับตัวนี้นะครับจบเลยนะ มีปัญหาทั้งความร้อนของแอร์แล้วก็เครื่องยนต์นะครับถ้าเกิดว่าใช้ปล่อยปละละเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้คือจะไม่มีเกจความร้อนให้ดูนะครับถ้าเราขับไม่ค่อยสังเกตจริงๆคือ ยาวนะครับแนะนำให้ซื้อOBD นะครับเสียบติดไว้ก็ดีครับอ่านค่าความร้อนของเครื่องยนต์นะครับในระบบได้นะครับนี่นะครับซื้อมาติดไว้ครับเสียบง่ายๆครับมีขายใน Shopee Lazada หาดูได้นะ อันนี้ก็พอน้ำยาไม่มีนะครับความเย็นก็ขอผ่านครับภายในภายนอกก็ใกล้เคียงนะครับ28นะฮะ28องศานะ นี่นะ ในห้องโดยสาร 28.2 ภายนอก 28.8 ครับความชื้น 56% นะครับ ประมาณนี้นะครับ มาให้ดูครับรถผ่านการใช้งานมานะครับ108093ครับ108,093 กิโลเมตรนะครับ รถลูกค้าในจังหวะที่ช่างยูมีการเปิดพัดลม test นะฮะ ก็บางจังหวะนั้นจะมีผงขาวออกมาด้วยนะครับผงขาวนะให้ดูความแรงลมสักนิดหนึ่งนะครับ ความแรงลม 17 นะฮะ.7 ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันเนี้ยเปิดเรียบร้อยนะครับแต่ว่าคอมแอร์ไม่ทำนะครับคอมแอร์ให้ทำนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็รู้เรื่องนะครับน้ำยาไม่มีพัดลมก็ไม่ทำงานนะครับ เห็นไหมครับรุ่นนี้จะไม่มีฮะเข็มไฟเตือนว่าความร้อนขึ้นฮะจะขึ้นอีกทีคือร้อนเลยนะครับ ร้อนฮิตเลยนะครับ ก็บางเคสก็เครื่องดับไปเลยนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องสแกนครับก่อนที่จะทำการแก้ไขหรือว่าถอดรื้อต่างๆให้ลูกค้านะครับมีขึ้นอยู่6โค้ดนะครับ นี่ครับให้ดู ของแอร์เราก็มีขึ้นนะครับอันนี้ครับ AC Air Conditioner นะ AC Conditioning นะครับขออภัยนะครับขออภัย แล้วก็ Open in Pressure Sensor Circuit นะครับ ก็คือเขาฟ้องว่านั่นแหละสารแรงดันสารทำความเย็นผิดปกตินะครับเพราะว่าน้ำยาไม่มีนั่นเองนะครับปุ่มก็อ่านค่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจะอ่านจากแรงดันที่เป็นตัวเปิดสะพานหรือเปิดทางให้ วงจรนี่ได้นะครับถ้าไม่มีก็ตัดวงจรนะครับก็เป็น safety ของเขานะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับก็โดยแค่นี้อย่างที่รู้กันดีครับในส่วนของ New Vios Yaris นะครับตั้งแต่ปี13 13เนาะ13 ขึ้นมา13 14 ขึ้นมาก็คือ มีปัญหาเรื่องตู้แอร์นะครับที่มีการรั่วนะครับบางเคสก็ ไปล้างตู้แบบ2กล้องบ้างนะครับรุ่นนี้ครับล้างได้ครับแต่ว่า ส่วนใหญ่ตกค้างนะครับล้างได้นะครับผมถ้าให้ช่างยูแนะนำก็ล้างเป็นน้ำร้อนนะครับ ล้างเป็นน้ำร้อนครับจะไม่มีผลเสียกับตู้นะครับไม่มีการกัดกร่อนนะครับ ไม่กัดสารเคลือบที่อยู่ตรงตู้แอร์นะครับเพราะว่าตู้แท้นะจะมีสารเคลือบนะครับกันไล่ความชื้นอะไรพวกนี้นะถ้าเราไปล้างใช้น้ำยาก็สารเคลือบหลุดนะครับก็ความชื้นกัดกินได้ง่ายนะครับประมาณนี้ก็ ติดตามชมนะครับเดี๋ยวจะทำการถอดรื้อให้ดูนะโอเคครับ เดี๋ยวเบื้องต้นก็เดี๋ยวจะได้กดเคลียร์ไปก่อนนะลืมเลย โอเคก็เป็นปกตินะครับก็ติดตามชมครับ นะครับตอนนี้ก็ทำการเติมน้ำยา test เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ดูนะครับ คอมเพรสเซอร์ทำงานได้ครับหน้าคลัตช์ไม่เสียนะครับ พัดลมตอนนี้ยังทำงานได้นะครับ แต่บางครั้งลูกค้าได้แจ้งช่างยูว่าบางครั้งคือมีอาการความร้อนขึ้นด้วยเป็นบางครั้งนะครับอาจจะเดือน2เดือนเป็นครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นปกติของ มอเตอร์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็อย่างที่ชี้แจงไปคือจะให้ดีรุ่นนี้พัดลมตัวเดียวแนะนำแท้เท่านั้นครับ ประมาณนี้ก็ได้พูดคุยกับลูกค้าในส่วนนี้เรียบร้อยเนาะอันนี้ใบไม่ใช่ใบเดิมนะครับเล็กกว่าสักเซนกว่านะครับถ้าเส้นรอบวงนะครับขนาดของการกินลมกินอะไรจะนั้นจะเบากว่าจะทำให้ความร้อนในระบบแอร์สูงกว่าปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าระบบปกติแล้วเนาะ อันนี้ก็ลูกค้าจะมาทำอีกทีรอบหลังนะครับได้คุยกันทำความเข้าใจกันเรียบร้อยนะครับก็แนะนำไปว่าอย่าใช้ปล่อยปละละเลยนะครับคือพร้อมให้รีบมานะครับ นะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับทำงานเรียบร้อยนะครับด้านล่าง ทำงานเรียบร้อยนะ คอมก็จะมีเสียงหอนนิดนึงครับเสียงอาจจะขาดน้ำมันคอมอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็จะได้เติมชดเชยให้ก็ติดตามชมครับแล้วครับก็มาให้ดูครับฝุ่นฮะเยอะมากนะครับ อันนี้คือฝุ่นนะครับเดี๋ยวช่างยูนะครับจัดการนะครับ นี่นะครับทำความสะอาดให้นะครับ เรื่องความสะอาดไว้ใจเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับผมนี้ก็จะเป็นแนวทางการถอดรื้อนะครับสำหรับ ตู้แอร์ New Yaris นะครับปี 2017 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะทำการยกคอนโซลออกมานะครับติดตามชมครับ นะครับหลังจากที่ทำการนะครับถอดรื้อชิ้นคอนโซลนะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ภายในนะครับก็ อย่างที่เราเห็นกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับให้ดูนะครับ หาง thermo อยู่ตรงนี้นะครับแสดงว่า ตู้น่าจะเคยมีการรื้อมานะครับปกติจะปัก อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้รัด cable tie มานะครับ แสดงว่าตู้น่าจะมีการรื้อนะครับ นี่นะครับมีรอย แสดงว่าเคยแกะครับ แสดงว่าตู้ใบนี้น่าจะเคยแกะนะครับเดี๋ยวต้องลองดูครับว่า จะเคยเปลี่ยนมาจริงหรือเปล่านะครับก็ติดตามชมนะครับ หลังจากที่ทำการถอดน็อตก็ได้ตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้แอร์ครับจะเป็นชิ้นเดียวกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปดูกันนะครับภายในก็ประมาณนี้ หลังจากถอดเอาตู้แอร์ออกมานะครับภายในนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องลมนะครับที่หนูชอบเข้านะครับ นี่ ครับอันนี้ก็จะเป็นตู้แอร์นะครับโดยรวมนะครับ ฝุ่นเยอะนะครับให้ดูนะครับ ปกตินะครับ ปลั๊ก thermo ครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เมื่อกี้เราเห็นอยู่ติดกับมัดไฟเนาะอันนี้นะครับนี่นะครับสายมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับอันนี้ช่างโยเข้า step เดิมแล้วนะเดี๋ยวจะทำการอันนี้ให้ ก็อีกจุดสังเกตหนึ่งครับรถลูกค้านะครับมีฟองน้ำตัดก็แสดงว่า จุดนี้เป็นรอยต่อ2จุดนะครับก็ต้องมีการเคยถอดหรือตู้ออกมาแน่นอนนะครับสำหรับเคสนี้นะฮะ เพราะงั้นถ้าไม่เคยจะไม่เป็นแบบนี้นะครับจะไม่เคยเป็นรอยฟองน้ำขาดนะครับเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันนะ ถ้าเกิดว่าเคยแกะเคยอะไรก็ รอยคัตเตอร์นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับ ครับก็มาให้ดูสภาพตู้แอร์นะครับเรียกว่าโดยรวมนะครับหลังจากที่ แกะออกมาให้ชมกันแล้วนะครับนี่นะครับ เป็นไงฮะ รุ่นนี้สภาพตู้แอร์นั้นจะไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นผงเป็นอะไรพวกนี้ฮะส่วนใหญ่รุ่นนี้ก็จะผ่านการล้างมานะครับอันนี้คือก่อนหน้าที่ช่างยูแจ้งว่าลูกค้ามีการถอดออกมาคืออาจ จะล้างนะครับอาจจะถอดมาล้างครับ นะครับแต่ก็ยังคงมี น้ำยาหรือว่าสารเคมีนะครับผงพวกผงโซดาไฟยังมีการตกค้างนะครับตู้นะครับยังเป็นตู้แท้นะครับมี mark นะครับเห็นไหมมี number นะครับนี่นะครับเป็น นะครับ บล็อกวาล์วยังเป็นเบอร์เดิมนะเบอร์เดิมคือ4700นะครับเป็นเจ้าของต้นตำรับเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ให้ดูครับตรงคอนะฮะ เห็นไหม มีรั่วแน่นอนนะครับตรง นะครับ ในส่วนของถาดรองท่อน้ำทิ้งนะ เห็นไหมผงขาวๆเต็มเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ blower นะครับนี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ blower ครับจะเป่าลมครับย้อนขึ้นมานะครับ ย้อนขึ้นมาหาตู้ครับนี่ครับลักษณะคล้ายเป็นเหมือนก้นหอยนะครับนี่ครับเป่าขึ้นย้อนขึ้นมานะครับ เป่าย้อนนะครับนี่นะครับนี่นะครับจะตรงที่ไหล ก็คือตรงนี้ครับห้องลมครับลมก็จะดันขึ้นนี้ครับ ช้อนเข้าอย่างนี้นะครับช้อนขึ้นไปแล้วก็งอขึ้นมาอย่างนี้ครับลมนะครับ นึกภาพตามนะครับแต่ถ้ามุมนี้ก็คือ จะโค้งอย่างนี้นะครับโค้งปึ๊บอย่างนี้มานะครับอย่างนี้ลงมานี่นะครับประมาณนี้ครับ นะครับ ก็มาดูขั้นตอนของการอัดลมเช็ครั่วนะครับ อันนี้คือ <laughs> เพิ่งจะอัดไปนะครับ เส้นเลือดแดงเลือดดำแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ให้ดูนะอัดนะครับ อัดลมนะครับ แรงมากนะครับ นี่นะครับคือที่มันรั่วแรงอย่างนี้ เพราะว่าผงน้ำยานะเขามีการกัดนะครับ น้ำยานะครับ มีการกัดนะครับ ว่าน้ำยาตัวนี้จะทำปฏิกิริยากับน้ำแล้วก็ตู้มันเย็นอยู่แล้วนะครับ ตู้เย็นอยู่แล้วนะครับ มันทำให้กัดกร่อนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดูนะ นี่ แรงไหมให้ดูนะ นี่ แรงมากนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับการล้างตู้เนาะเสพข้อมูลนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นะครับ ถ้าตัวน้ำยาดีๆนะครับเขาจะราคาแพงนะครับล้างก็คือแต่ช่างยูยังไม่กล้าลองนะครับ ส่วนใหญ่จะล้างเป็นน้ำร้อนนะครับ นี่นะครับ ว่าพวกล้างถูกๆนี่ต้องระวังครับ ต้องระวังนะ ครับฝากไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ รั่วเยอะนะแรงมากๆโอเคครับ นี่นะฮะ pressure ยังไม่ได้สูงนะฮะ ประมาณสัก160 170 psi นะครับนี่นะครับ คือถ้าปิดเครื่องอัดลมนี่คือ รั่วแป๊บเดียวนะครับ หมดนะครับ น้ำยา แรงดันลมนะ ผมเช็ครั่วนะครับรั่วแรงมากนะครับตู้แอร์นะครับ เกิดจากนะครับ การกัดกร่อนนะครับของน้ำยานะครับ นะครับ ตู้ใบนี้นะครับรถพี่นะครับ เคยถอดมาแล้วนะครับ ตู้เคยถอดมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ตู้เคยถอดมานะครับ นี่นะครับ รั่วหลายจุดนะครับ นี่ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่สามารถล้างได้นะครับ เราทำการล้างให้นะครับนี่นะครับ จะล้างให้นะครับนี่นะฮะ โอเคนะครับ ก็ล้างให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะล้างน้ำเปล่าออกนะครับนี่ฮะผมก็มาให้ดูนะครับเซตอะไรนะครับที่ ผมก็มาให้ดูนะครับเซตอะไรนะครับที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าในครั้งนี้ครับ ก็โดยเคสนี้นะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นตู้แอร์อะไหล่แท้นะครับมาตรฐานติดรถมาเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ นี่นะครับ ก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ช่างยูทำการล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ นะฮะ ชิ้นที่ล้างได้ก็ล้างให้นะครับ ชิ้นที่ล้างไม่ได้อย่างพวก <laughs> หน้าจอพวกบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะล้างได้ครับ ก็เช็ดทำความสะอาดให้นะครับนี่นะครับ มาเยี่ยมอ่องนะครับล้างดีที่สุดนะครับนี่นะครับ ให้ดู นะ อันนี้ล้างให้ทุกชิ้นนะล้างให้ทุกชิ้นนะครับนี่นะครับ มาให้ดูนะครับ นี่นะครับไม่มีฝุ่นเกาะแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ ของเดิมให้ดูนะนี่ไม่มีแล้วนะครับ มาดูอะไหล่นะครับ แต่ละรายการนะครับ ก็ตู้แอร์นะครับเป็นอะไหล่แท้นะครับนี่นะครับโตโยต้านะครับนี่นะครับ ก็ตู้แอร์แท้ทางร้านรับประกันให้1ปีเต็มนะครับ ในระยะเวลาที่ใช้งานถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกต์รั่วอะไรพวกนี้แต่คือตู้แท้ไม่มีหรอกครับ ก็คือประกันงานให้1ปีนะครับถ้าในระหว่าง1ปีมีปัญหาก็ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับมีเปลี่ยนนะครับบูชคันเกียร์ครับตั้งแต่ไม่ 7-8 หมื่นนะครับกิโลเมตรขึ้นไปนะครับช่างยูก็ ถึงรถลูกค้าจะ ยังไม่แตกนะครับแต่ก็ มันถึงระยะเวลาก็เปลี่ยนให้เลยนะครับไม่ต้องรอให้เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับเพราะว่าบางทีไปเสียต่างจังหวัดนะครับลูกค้าไม่ได้มาระวังตลอดนะครับแต่คือเราเป็นช่างแล้วก็ไหนรู้อายุของเขาก็เปลี่ยนให้นะครับแถมให้ฟรีนะครับตัวนี้นะครับแถมไม่ฟรีนะไม่ได้คิดตังค์นะครับ ก็มีใส่ตะแกรงนะครับป้องกันหนูนะครับตะแกรงนะครับลงสีให้อย่างดีเป็นอลูมิเนียมหนานะประมาณ 2-3 มิลนะหนูหมดสิทธิ์ที่จะ กัดแทะกันเลยทีเดียวนะครับนะก็มีเปลี่ยน expansion valve นะครับตรงเบอร์ครับเป็นอะไหล่แท้เดนโซ่ครับตรงเบอร์ 4700 ครับมีเปลี่ยนกรองแอร์นะฮะคุณภาพโปรเทคครับนะป้องกันฝุ่น PM 2.5 PM 10 นะครับมีเติมน้ำมันคอมทดแทนในระบบนะครับตรงเบอร์ครับเดนโซ่ออย8นะครับเปลี่ยน O-ring ตามจุดข้อต่อที่ถอดซ่อมนะครับ เคสนี้ก็จะใช้น้ำยานะครับเป็นไอเบิร์กนะครับ นี่นะครับ แพลตินัมนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็จะได้ทำการประกอบให้ลูกค้านะครับ การติดตะแกรงกันหนูให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ยังสามารถใช้ลมนอกได้ครับ ผมก็มาดูขั้นตอนของการเป่าทำความสะอาด ภายในห้องโดยสารนะครับฝุ่นเยอะมากนะครับให้ดูเดี๋ยวแป๊บนึง ดูนะ ดูฝุ่นครับ สุดๆนะครับฝุ่นเยอะมากครับก็หลังจากเช็ดทำความสะอาดเป่าฝุ่นลูกค้าเรียบร้อยภายในก็ไม่มีฝุ่นแล้วนะครับ แอร์เดิมซ้ายมือตู้แอร์ใหม่ขวามือครับ ช่างอยู่ทำการใส่ตู้เข้าไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะใส่ ถาดล่างเข้าไปนะครับกรองน้ำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นงานประกอบนะครับก็ทำการใส่ตู้แอร์เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะภายในนะครับก็สะอาดแล้วนะครับนี่นะครับ ไม่มีฝุ่นแล้วนะครับสาย thermo นะครับก็ทำการเอาลงตำแหน่งเดิมให้นะครับ ครับประมาณนี้ ตั้งบูชคันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับนี่เขียวๆนี่นะฮะนะครับติดกิ๊บล็อกให้เพิ่มนะครับ เพิ่มความแข็งแรงทนทานครับฟิลเตอร์กรองแอร์ครับซ้ายมือของเดิมครับขวามือของใหม่นะครับโอเค ติดตั้งฟิลเตอร์กรองแอร์เรียบร้อยครับแล้วก็จะใส่ฝาปิดกรองแอร์นะครับ เรียบร้อยครับ กับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการเช็ดทำความสะอาดนะครับคอนโซลครับแล้วก็ลงสเปรย์ลูกค้านะครับ เดี๋ยวงานประกอบเสร็จจากนี้เราจะมาดูกันนะครับ ก็จะเงานะฮะ นะครับโอเคนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงครับ นะครับก็มาให้ดูนะครับงานประกอบนะครับอันนี้ก็เช็ด ลงน้ำยาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มันคอมทดแทนในระบบครับตรงเบอร์เดนโซออย8ขั้นตอนการ vacuum ทำสูญญากาศครับเราก็ กำลังทำการแว็กนะครับนี่ เกิน-30เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งก็จะทำการเติมน้ำยานะครับ
ขั้นตอนการฉีกล้างทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยล์
ก็จะเป็นหลังจากที่ช่างยูทำการถอดหรือเปลี่ยนตัวแอร์ครับทำการสแกนตรวจเช็คภายในของ ECU ซ้ำดูอีกรอบหนึ่งครับลูกค้าปกติสมบูรณ์นะครับสถานะหน้าปัดไทม์ปกติสมบูรณ์นะครับ วิทยุติดปกตินะครับ ไฟเลี้ยวติดครับ ไฟดีติดปกตินะครับ โอเค ก็จะได้เติมน้ำยากันนะครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการเติมน้ำยาแอร์นะครับโดยรถคันนี้เติมน้ำยาแอร์เป็นของไอเบิร์กนะครับแพลตินัมนะครับเป็นน้ำยาแอร์คุณภาพนะครับนี่นะครับ ไฮต่ำเย็นฉ่ำนะครับหาใครหาอยู่น้ำยาดีๆแนะนำเลยนะครับ มาให้ดูค่าเกจกันสักนิดนึงนะครับ low high นะฮะ นี่นะครับ suction นะฮะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ26 PSI นะครับ High Pressure ก็ตอนนี้140 PSI นะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะ แอร์ตัดครับ High ก็เกือบขึ้นไป150 PSI นะครับ ก็มาให้ดูนะครับความเย็นหน้าช่องแอร์ตอนนี้นะฮะพัดลม2ขีดครับ 4.9 องศาครับอุณหภูมิภายนอก 35.3 ครับ ความชื้นอยู่ที่ 35% นะครับนะครับ นี่นะครับ High Pressure นะฮะให้ดู ก็ไหลขึ้นมาที่ 145 PSI นะครับนี่นะครับ การ suction ก็ 25 เหมือนเดิมนะครับ เอาเรามาให้ดูครับความเย็น หน้าตู้แอร์ตอนนี้ฮะอยู่ที่สัก 3.5 องศานะฮะเห็นไหม evaporator fin นะฮะ thermometer เห็นไหมฮะ 4.9 นะฮะเมื่อกี้แอร์ตัดเขาก็จะดีดขึ้นไปนะครับ คอมทำงานก็จะดีดลงมา 3.9 แล้วนะฮะเป้าหมายอยู่ที่ 3 องศานะครับ เห็นไหม ข้างล่าง นี่นะ เป้าหมายนะครับ หน้าตู้ตอนนี้นะฮะ โอเคนะครับ เอาเสร็จด้านนอกก็ ประมาณ 22 ครับ วัดเซ็นเซอร์วัดได้ประมาณ 25 นะครับ แต่ coolant อยู่ที่ 74% 74 องศาครับ นะครับ ไม่มี โค้ดค้างอะไรไม่มีนะจำนวนรหัสปัญหา0นะครับ R134 ครับ แรงดันน้ำยาครับ 1.073 นะครับ MPa นะครับโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ความเย็น ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับ เคสนี้ครับส่งงานได้นะครับลูกค้า happy นะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับวันที่ 3 เดือน 1 นะครับ ปี 68 นะครับลูกค้า เคยเติมน้ำยาแอร์มานะครับโอเคนะครับ ก็มาให้ดูความแรงลมหลังแก้ไขนะฮะ 31.7 ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ลมนั้นก็กลับมาแรงแรงมากๆนะครับโอเคก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับเคสนี้นะฮะ สำหรับใครนะฮะที่ใช้นะครับโตโยต้าไม่ว่าจะเป็น New Vios Yaris นะครับมีปัญหาเรื่องแอร์นะครับมันก็มีปัญหาเรื่องเดียวกันนั่นแหละรุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามช่างยูเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะช่างยูก็คงขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อเป็นกำลังใจครับให้ช่างยูครับทำคลิปดีๆต่อไป หวังว่าครับคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม
ก็ส่งงานนะครับลูกค้าก็มารับรถกลับเป็นที่เรียบร้อยครับอันนี้ครับก็ลูกค้าก็กำลังเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านครับเลิกงานนะครับ ขอบคุณครับ นี่ก็ติดต่อยาริสอีกคันหนึ่งครับลูกค้าเอารถมาเช็คนะครับโอเคครับ